ยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดรับสองเลยครับโอ้โหราชบุรีครับ ไม่เป็นไรครับมาเริ่มกันใหม่ครับ ยังเบียดกันอยู่ครับคู่นี้ครับน้องๆเยาวชนจากราชบุรีกับแก่นทองครับ ผมบอกได้เลยว่าสนุกครับ นะครับถ่ายทอดสดเยาวชนนี่ฮะเป็นอะไรที่น่าปลาบปลื้มครับนะฮะ ยังไงมี ถ้าไม่เข้าชิงกันเองหรือไม่เข้ามาสี่ทีมฮะเราได้ดูคู่ชิงแน่นอนครับไม่มีใครยอมใครครับ น้องบอสตั้งมาลูกนี้ครับโอ้โหสวยงามเหลือเกินครับ เราก็สนามเปตองเมืองรามก็ห่างหายจากการจัดการแข่งขันมาประมาณสองเดือนครับนะครับ ที่ไม่ได้จัดการแข่งขันเลยครับเนื่องจาก ฤดูฝนนะครับ นี่ก็มาทำความสะอาดครับ จัดรายการนี้ขึ้นมาครับ ให้หายคิดถึงกันครับสำหรับเด็กๆนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหยังเปลี่ยนได้ครับ น้องเฟิร์นครับแก่นทองครับขึ้นมาเปลี่ยนลูกนี้ครับราชบุรีครับส่ง น้องตูนลงมาตีครับ ราชบุรีครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับลูกนี้ครับ ใครเป็น เอฟ ซี ใครก็กดเข้ามาได้ครับแสดงความคิดเห็นได้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีเปลี่ยนครับ ครับดู slow motion ช้าๆครับโอ้โหหน้าติดครับแต่โดดออก ไปด้านบนครับ แก่นทองไม่ขึ้นครับส่งน้องชีตมาตีเปลี่ยนเหมือนกันครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองเหมือนกันครับ <coughs> โยกขึ้นมาลูกนี้ครับเต็มเหล็กฮะสกู ออกนอกสนามไปครับ ครับราชบุรีส่งน้องบอสครับ ขึ้นสู่อีกหนึ่งใบลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้นิ่มๆเปลี่ยนอีกแล้วฮะ ยังดูไม่ออกนะครับว่าใครชนะครับนี่ฝรั่งบอกโอเย่มาเธอมาดูเนี่ย นะฮะนี่แค่ระดับลูกเจี๊ยบของประเทศไทยนะฮะเป็นเยาวชนครับตีขนาดนี้เลยครับ น้องชีตเข้าวงมาลูกนี้ยกขึ้น มาใส่คาโชว์ฝรั่งไปหนึ่งทียังไม่ติดครับเปลี่ยนครับ นะครับฝรั่งยืนอ้าปากค้างเลยฮะ ฝรั่งบอกโคตรแม่น นะฮะ น้องบอสครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับขึ้นมาอือหือเปลี่ยนครับและตรงลายลูกน้อง เฟิร์นด้วยครับ ไม่ต้องรีบครับเล่นกันแบบละเอียดครับรอบนี้รอบสำคัญแล้วฮะ เปลี่ยนแน่นอนครับน้องชีต ครับเข้ามาแล้วครับก็ถูกใจก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นะครับฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้น้องเฟิร์นขึ้นมาแรงหรือเปล่าครับเหมือนจะแรงครับทุกคนยังไม่เปลี่ยนครับ ชีบอกไม่เป็นไรใจเย็นๆเบาหน่อยเฟิร์นนะฮะแรงไปนิดนึงครับ เอฟ ซี นี่ครับราชบุรีมาเยอะเหลือเกินครับ ฝรั่งบอกขอถ่ายรูปหน่อยครับที่นี่ที่ไหนฮะ โอ้โหแรงครับดูครับลูกตก ดีนะครับแต่ไปโดนแง่ครับ นี่ครับ จุดตกไม่ดีครับแต่ดึงลูกมาสวยแล้วครับ โอ้โหลูก ราชบุรีเป็นต่อเยอะเลยครับรางนี้ฮะ ครับมาดูน้องชีตครับอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้นิ่มๆเปลี่ยนครับ ใบสุดท้ายครับ ราชบุรีก็มีโอกาสหลายครั้งครับเมื่อกี้ก็เกือบเก็บแต้มได้เยอะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามใบในมือครับตีเพื่อรับแต้มครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ตีติดรับสองเลยครับโอ้โหราชบุรีครับ นี่ครับเริ่มมั่นใจครับ หยอดมาครับติดเลยครับรับสองคะแนนครับ จะขึ้นเก็บแต้มที่สามครับลูกนี้ครับ โอ้โห ไม่น่าจะได้ครับ น่าจะได้แค่สองคะแนนครับราชบุรีขึ้นนำเป็นหกต่อห้าครับทุกคน